สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจออีกแล้วกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันนี่คือเจ้าตัว Mazda นะครับ หนึ่งจุดสาม Sport Leader ครับเพื่อนๆครับแล้วที่สำคัญคันนี้เพิ่งปลดระวางมาจากเช่าสั้นนะเพื่อนนะทันปีใหม่นะใครอยากเอารถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ไปใช้งานราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เก้าสิบสาม แรงม้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv เพื่อนๆครับเป็นค่าย Mazda มีหนึ่งคันในลานเลยบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆในส่วนของเจ้าตัว รถเองนะครับทั้งเดิมทั้งสวยและที่สำคัญราคาเล้าๆเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับสามร้อยกว่ากิโลเพื่อนครับ มาเรามาดูกันทะเบียนนี้นะ ทะเบียนนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยเพื่อนอยากได้เอาไปใช้ก่อนปีใหม่ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียค่าโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มเติมแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นมามาดูในส่วนของคันนี้ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับเป็นซีนอนนะเพื่อนๆนะโคมไฟนะครับโอ้สวยมาก เป็นโลมดำนะเพื่อนนะเห็นไหมมันจะมีขอบลมดำนิดนึงนะครับประกอบไปด้วยหน้ากระจังขนาดใหญ่ขอบคิ้วโครเมียมนะเพื่อนนะ สวยๆมามาดูโครงสร้างกัน น็อตไม่มีขยับเลยนะฝาโปร่งหน้านิ่งๆเลยครับเพื่อนนิ่งๆมาก เพื่อนดู เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับเป็นรถ eco car ขับไกลๆยาวๆประหยัดประหยัดเอาไปเลยทรงห้าประตู เพื่อนคนไหนหาอยู่อย่าพลาดนะคันนี้มีคันเดียวจริงแล้วก็เพิ่งปลดระวางมาเพื่อนครับ เพิ่งปลดระวางมา ปลดระวางมาประมาณแปดโมงเช้าของวันนี้ผมก็เลยมาทำรีวิวให้เพื่อนๆเผื่อมีใครสนใจนะ ราคาย้ำอีกที สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้โทรมาครับ ยาง ปียี่สิบสองครับเพื่อนครับ ยางปียี่สิบสองนะ อ่าเป็นของดันลอปนะครับยางดันลอปนะหนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ขอบอลลอยล้อแม็กกันเอง สวยมาก ในส่วนของคันนี้ก็เป็น กุญแจเป็น keyless นะเพื่อนนะเข้าออกโดยการสัมผัสปุ่มสีดำนี้ Immobilizer นั่นเองนะเพื่อนนี่ ภายในจะเป็นสีดำนะครับผสมกำมะหยี่แผงประตูเนี่ยผสมกับเนี่ย เขาเรียกเบาะหนังเนาะหนังขับ ถักลายด้วยได้สีฟ้านะสวยมากเพื่อนนี่ มาด้าไม่ต้องห่วงครับเขาไม่ห่วงของอยู่แล้วแล้วคันนี้นะครับจริงๆคือหุ้มเบาะมานะเพื่อนเนี่ย จริงเบาะเขาจะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นเบาะผ้าผสมกับหนัง นี่เจ้าของที่เขาเช่าไปนะครับผู้เช่าเนี่ยเขาไปหุ้มเบาะเป็นสีดำเพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายมากขึ้นนะครับผม อ่ะมาดูภายในครับ ใครหาอยู่มีเพื่อนๆถามหาค่อนข้างเยอะนะ รุ่นนี้ หนึ่งจุดสาม BENZINE เนี่ย นะครับนี่ เอามาดูเลขไมล์นี่ครับช่องนี้เลยเลขไมล์เขา หนึ่งแสนสามร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ มีระบบ Idling Stop ด้วยนะ ระบบนี้ก็คือเหยียบเบรกแช่ไว้ รถไม่เอียงเกิน สามเปอร์เซ็นต์รถจะดับเองภายใน สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วก็เขาจะสตาร์ทเองหรือว่ามีการแปลงเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับ มีการเข้าเกียร์ มีการถอนเท้าออกจากเบรกมันก็สตาร์ทเองไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ย มาตรวัดทรงสปอร์ตมากๆสวยๆหรูๆเลยนี่ ส่วนพวงมาลัยเป็น ทรงสปอร์ตนะครับ มี cruise control ด้วยเพื่อนๆสุดยอดไหม นี่แหละคือมาสด้าเขาไม่แพงของนะเพื่อนนะนี่คือเล่นได้เลยนะครับ อ่ะ โอ้สวยมาก ส่วนแอร์ก็เป็น เอ่อ อนาล็อกเนาะก็คือหมุนเอานะครับนี่พัดลม เร่งเอานะครับ เล่น auto ก็หมุน auto เอาครับแอร์ สวยงามแล้วก็นี่ฮะ ทรงหอยโข่งในส่วนของช่องแอร์สวยงามมาก ไปหามากนะครับ กดตรงนี้คอนโซลสีสวยครับ เป็นเป็นเบาะเป็น โพลียูเทนนะเนี่ยหนังผสมนะครับ สวยๆนิ่มๆเนาะ นี่ ในส่วนของการฟังก์ชันของการใช้งานของคอนโซลกลางเนี่ยคือคือ Mazda เขาจะมีความพิเศษคือตรงคอนโซลกลางสามารถ นะครับเนี่ย เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้เลย หรือเพื่อนๆจะมาเพิ่มตรงพวงมาลัยก็ได้ เนี่ยสุดยอดนะครับ เพิ่มสถานีหรือว่าเลือกรายการต่างๆ ก็ใช้เหมือนหมุนเหมือนเบนซ์เลยเพื่อนดู เนวี่เปิดได้นี่คนเอ่อ เมนูหลักโอเคเนี่ยผมกดปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน กลับไปสู่ฟังก์ชันเดิมเงี้ยฮะเนี่ย นี่คือ Mazda หนึ่งจุดสาม Sport Leader เพื่อนๆครับ ใครอยากได้โทรมาเลยในคลิป มีคันเดียวจริง เผื่อได้เอาไปใช้ก่อนปีใหม่ มามาดูภายนอก รถคันนี้ไม่ต้องทำรายละเอียดเพิ่มเติมมากมายนะครับ แค่ขัดเคลือบสีแล้วก็ส่งมอบเพื่อนๆกลับบ้านได้เลยครับนี่ นี่ดู แล้วที่สำคัญรุ่นนี้พับเบาะได้เพื่อนดู นี่ นี่พับเบาะได้หกสิบสี่สิบนะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อนเนี่ย พับแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละคือ ความคุ้มค่าของรถ eco car รถปี สิบเก้านะเพื่อนนะ แต่สภาพดูเอาแล้วกัน สวยมาก พร้อมใช้งานนะครับ ที่วางของด้านหลัง ว้าวอ่ะมาดู ฝาท้ายกัน ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดนะเพื่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะครับ เวลาเราถอยหลัง เนื่องจากคันนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะ ก็ไปเติมได้เพื่อน ไปเพิ่มเติมเอานะครับ สวยๆนะครับยางอะไหล่ อ่ารุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะเพื่อนเรานี่จะเป็น เปล่าๆแบบนี้เลยนะครับท้ายเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมๆเนี่ยน็อตสวยๆเลยเพื่อนไม่มีแกะเลย สวยมากสามสี่เก้าเพื่อนเอาไปใช้ ซื้อสด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์ ห้าพัน บาทเท่านั้น Mazda สองครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม เก้าสิบสาม แรงม้า นี่ สวยๆถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็เอาตัวหุ้มออกนะครับเนี่ยมันจะเป็น เบาะเดิมเขาอยู่ด้านล่างนะครับได้เลย หรือจะแจ้งผมก็ได้นะครับถ้าจะเอาไปใช้อยากได้เดิมๆก็ถอดออกได้เลยนะ นี่สวยๆอ่ะมาดูเอกสารกันครับเพื่อน อันนี้ปี สิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เบนซิน นะครับ เก้าสิบสาม แรงม้า เอาไปใช้ก่อนปีใหม่ได้เลยเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกโอ้ฟังก์ชันเขาเยอะจริงเนี่ยโหมดการขับมีสปอร์ตมี normal มี eco คือปรับตรงนี้ได้เลยตรงหลังคันเกียร์เนี่ย นะครับขึ้นเขาลงเขาสามารถเล่น manual mode ได้เนี่ย ตบเข้าหาตัวแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ได้เลย สุดยอดในส่วนของรถคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของ เจ้า Mazda สอง ห้า ประตู และที่สำคัญมีคันเดียวสีบรอนซ์เงิน ทวนอีกทีนะครับเป็น หนึ่งจุดสาม Sport Leather นะครับปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่แสนกับสามร้อยกว่ากิโลขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้ทักมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ